บริษัทปตท.จำกัดมหาชน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยในการดำเนินโครงการพระราชดำริตามพระบรมราโชบายด้านการพัฒนาสายน้ำคูคลองสิ่งแวดล้อมเมืองและคุณภาพชีวิตประชาชนจึงร่วมกับหน่วยราชการในพระองค์พร้อมภาครัฐรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและภาคประชาชนในพื้นที่พัฒนาโครงการคลองเปรมประชากรให้ประชาชนมีความมั่นคงมีความเป็นอยู่ที่ดีและร่วมพัฒนาพื้นที่ถนนกำแพงเพชร 6 คลองเปรมประชากรเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร โดยปตท.จัดสรรพื้นที่จำนวน 10 ไร่ซึ่งจากเดิมเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่านำมาออกแบบจัดสรรเป็นสวนเปรมประชาวนารักษ์บอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ต่อประชาชนด้วยทรงมีพระราชดำริพัฒนาระบบคลองและพื้นที่ชุมชนตลอดแนวคลองเปรมประชากรเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของราษฎร ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำเนินโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรทั้งระบบเพื่อพัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ำให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ทั้งการสร้างเขื่อนระบายน้ำขุดลอกคลองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมบำบัดน้ำเสียรวมทั้งการจัดระเบียบและวางผังที่อยู่อาศัยใหม่พร้อมทั้งสร้างระบบสาธารณูปโภคต่างๆเพิ่มพื้นที่สีเขียวริมคลองจัดทำลานกีฬาสถานที่สันทนาการและแหล่งเรียนรู้ของชุมชนภายใต้กรอบ 3 ด้านได้แก่ 1. เพื่อสืบสานโดยการอนุรักษ์พันไม้เกียรติประวัติและพันไม้ดั้งเดิมของกรุงเทพมหานครอาทิต้นไทรย้อยเคียงคู่ต้นโพขนาดใหญ่ใจกลางสวนและพันไม้พื้นถิ่นอาทิตะเคียนทอง 2. เพื่อรักษาสมดุลระบบนิเวศเมืองในภาพรวมโดยการผสมผสานพันไม้หลากหลายชนิด 3. เพื่อต่อยอดพื้นที่สีเขียวให้คนเมืองยกระดับสวนสาธารณะเพื่อนิเวศบริการทั้งเป็นแหล่งพักผ่อนนันทนาการสถานที่ศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตรวมถึงเป็นจุดเชื่อมโยงขนส่งมวลชนเป็นต้นแบบ Community Green Space พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อชุมชน ภายในสวนเปรมประชาวนารักษ์นั้นประกอบด้วยสวนสาธารณะโดยมีต้นไม้ดั้งเดิมขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กลางพื้นที่โครงการอาคารนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติชลวิถีธีรพัฒน์ซึ่งหมายถึงการพัฒนาสายน้ำของพระราชาผู้เป็นปราชญ์แห่งแผ่นดินและยังมีท่าเรือเพื่อเป็นจุดเชื่อมทางสัญจรจากคลองเปรมประชากรเชื่อมต่อระบบล้อที่ถนนวิภาวดีระบบรางที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงทุ่งสองห้องซึ่งยังเชื่อมต่อไปยังทางอากาศสนามบินดอนเมืองได้อีกด้วยปตท.หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพื้นที่สวนเปรมประชาวนารักษ์สวนเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้จะเป็นสวนสาธารณะที่ชุมชนโดยรอบและประชาชนทั่วไปได้เข้ามาใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างแท้จริงในอนาคตต่อไปปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน